ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Luna to the Moon อี พี สอง นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่จะได้เจอกับน้อง Luna ตัวเป็นๆแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันในวันนี้นะครับ ก็นี่ดูมามิลูน่า ดูที่รัดผมซะก่อน วันนี้เรามาถึงที่โรงพยาบาลกันแต่เช้านะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาวัดชีพจร แล้วก็มาวัดการเต้นของลูน่าในท้องนะครับ ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เป็นปกติดีหรือเปล่า ก็สีหน้าหน้าตาสดใส เตรียมพร้อมแล้ว เพราะว่าเรารอเจอลูน่าไม่ไหวแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าสวยมาก น้องลูน่าคลอดที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธนะครับ เสร็จปุ๊บสักพักทางคุณหมอแล้วก็ทีมพยาบาลเขาก็จะมาติดเครื่องวัด การบีบตัวของน้องลูน่า เสร็จปุ๊บแจ็คก็ทำการเตรียม ตัวป้าย Welcome Baby Luna นะครับ นี่เตรียมติดเองกับมือเลย เราสั่งของไว้แล้วแหละ แล้วเดี๋ยวเราก็มาทำการติดเองที่โรงพยาบาลนะครับ นี่น่ารักไหม มีตัวพระจันทร์นะครับ น้องลูน่าแปลว่าพระจันทร์นะครับ เสร็จปุ๊บพอออกมาจากห้องนั้นทางมามิลูน่าก็มาแต่งตัวเตรียมพร้อมที่จะเข้าห้อง คลอดนะครับ แจ็คก็นี่ไปเปลี่ยนชุด เรียบร้อย ใส่หมวกสเตอริลไซส์ต่างๆ ใส่ ชุดเตรียมที่จะเข้าห้องผ่าตัดนะครับ นี่บรรยากาศเวิ้งว้างมาก แป๊บเดียวเราก็ได้เจอกับน้องลูน่าแล้ว นี่น่ารักมากดูทำปากจูด้วย ตื่นเต้นมากครับน้องลูน่าคลอดออกมา น้ำหนัก ตัวนิดเดียวเอง สองจุดหนึ่ง กิโลนะครับ แต่แข็งแรงดี ดูสิ ที่เป็นเมือกเมือกที่ตานั่นคือเหมือนเขาเป็นทาตัวที่มันเป็น ตัวหล่อลื่นตานะครับ เพื่อไม่ให้ตาแห้งนะ นี่ ซิสเจนก็ มาเยี่ยมลูน่าแล้ว หลังจากพอคลอดแล้วเนี่ยก็น้องลูน่าต้องไปอยู่ในห้องเนอร์เซอรี่ก่อน เพราะต้องได้รับการดูแลใกล้ชิดจากพี่ๆพยาบาลนะครับ แล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยเป็นเครื่องอบนะฮะ ให้ร่างกายอุ่นเหมือนกับตอนที่ยังอยู่ในท้องแม่นะ ลูน่าลืมตาเร็วมาก แล้วก็เหมือนกับจะ track ตาม สิ่งเคลื่อนไหวได้ด้วย นี่เพิ่งจะกินนมเสร็จแล้วก็ต้องเรอนะครับ พี่พยาบาลก็จับเรอ ดูหน้าตาไม่ค่อย enjoy เท่าไหร่ ง่วงก็ง่วง แต่ก็ต้องเรอใช่ไหมคะ พอหลังจากที่พอผ่าคลอดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะต้องอยู่ดูอาการก่อน ก่อนที่ถูก transfer กลับขึ้นมาที่ห้องพักได้ สักแป๊บหนึ่งพี่พยาบาลเขาก็จะพาน้องลูน่ามาเจอ daddy mommy นะครับ เพราะว่าจะต้องพาน้องลูน่ามา breastfeed หรือลองเข้าเต้าดูนะครับ มาแล้ว ดูตาสิ หนูง่วงแต่หนูก็หิวใช่ไหมครับ ร้องใหญ่เลยหิวแล้ว โอ้ wait a minute ดูสิ หน้าเหมือนกันหรือเปล่า เสร็จปุ๊บพี่พยาบาลก็จะพากลับไปที่ในห้อง nursery นะครับ See you tomorrow อันนี้ก็จะเป็นวันที่สองนะครับ ก็ทางพี่พยาบาลเขาก็จะพามาเข้า breastfeed แต่เช้า แล้วก็นี่ก็พามาให้อุ้มนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองที่ได้อุ้มน้องลูน่านะ เพราะว่าตอนครั้งแรกก็จะตั้งแต่ตอนที่อยู่ในห้องผ่าคลอดแล้ว ก็ได้เข้า breastfeed นะครับ อิ่มแล้ว ยิ้มด้วยดูสิ เสร็จปุ๊บก็ทางพี่พยาบาลก็จะฝึกให้เราห่อตัวน้องลูน่านะครับ จะก็ลุยเลยเพราะว่าจะได้รู้ว่าต้องทำยังไง แต่ดีมือเบาไหมคะ อ่า เราต้องห่อตัวก่อนที่จะทำการอาบน้ำนะครับ เราต้องประคองคอของลูน่าไว้ตลอดเวลา เพราะคอเขายังอ่อนมาก อันตรายมาก ต้องคอยระวัง ก็ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่น ค่อยๆซับหน้า เช็ดหน้า แล้วก็สระผม แล้วก็ใช้มือกวักน้ำล้างออกครับ สบายเลยลูก เสร็จปุ๊บก็มาซับผมเช็ดให้แห้งนะครับ ดูสิ like a pro เสร็จปุ๊บก็ทำการแต่งตัว ห่อเป็นชุดหมีเลย ดู inner ของเขา นี่คือตอนที่ห่อตัวเสร็จปุ๊บก็ยังค้างอยู่ท่านี้นะครับ เสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราก็กลับบ้านได้ discharge ออกจากโรงพยาบาลได้นะครับ เตรียมรถเข็นมาพร้อมเลย น้องลูน่าก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วนะครับ ดูหน้าตา ก็จะพยายามห่อตัวไว้เพื่อให้เขารักษาอุณหภูมิของร่างกายไว้นะครับ ดู inner การนอนสิ นี่ cross hands ด้วย แล้ววันที่ เจ็ด นะครับ ก็เป็น first follow up ที่คุณหมอนัดนะครับ ก็เราก็พาใส่นั่งคาร์ซีทไป เพราะว่าตอนที่คลอดออกมาน้องลูน่ามีอาการตัวเหลืองก็ได้รับการฉายแสงไปแล้ว แล้วก็คุณหมอก็เลยทำการนัด follow up ต้องพานั่งคาร์ซีทนะเพื่อความปลอดภัย แล้วก็คุณหมอก็แนะนำให้ถูกแสงแดดบ้าง เพราะว่ามันเป็นกระบวนการตามธรรมชาติอยู่แล้วที่จะขจัดพวกอาการผิวเหลืองหรือสีเหลืองออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็มีการ follow up ทีหนึ่ง รถเข็นประจำตัวของลูน่า เวลาอยู่ที่บ้านก็พยายามที่จะเล่นกับเขา interact กับเขา แล้วก็กันเรื่องของทีวี การเรื่องของจออะไรต่างๆ ไม่ให้มีโซเชียลมีเดีย ไม่ให้มีอะไรที่อยู่ในห้องเพราะมันจะรบกวนพัฒนาการของเขานะครับ แป๊บแป๊บแป๊บเดียวก็หนึ่งเดือนแล้ว เร็วมาก เสร็จแล้วเราก็พาเขาไปฉีดวัคซีน
เสร็จแล้วลูก ไม่เป็นไรลูก โอ้
ป๊าป๊ากอดป๊าป๊ากอด
ฟ้องฟ้อง
ฟ้องฟ้องฟ้อง
Breathe, breathe, breathe. It's done. It's done. It's done. It is done.
โอ้ยบ่นบ่น โอ้มีทำปากแหลมเมามอย
ดูทำหน้าดูทำหน้า
มีละเมามอย
นิดเดียวเองเห็นไหมลูกหายแล้ว
Easy peasy.
หายแล้วลูก
Easy peasy. Easy peasy.
ทำหน้าทำตาฟ้องใหญ่นะครับ หลังจากที่ออกมาจากห้องฉีดแล้วก็ยังคงฟ้องอยู่ ก็นี่สำหรับตั้งแต่คลอดจนถึงเดือนแรกนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็เดี๋ยวจะมาดูพัฒนาการของลูน่าพร้อมๆกัน ยังไงฝากติดตาม Luna to the Moon ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย